สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเรานำเสนอรถกระบะมือสองราคาหลักหมื่นนะคะ เอาไปใช้เข้าไร่เข้าสวนก็ได้ค่ะ ค้าขายบรรทุกได้หมดทุกงานเลย ใช้ได้สบายค่ะกับ Toyota Tiger D โฟร์ ดี นะคะ รถปี ศูนย์สาม ค่ะ รถพร้อมใช้ด้านเอกสารมีครบพร้อมโอนนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ค่ะ ภาษี หกแปด เครื่องดี คัสซีสวย สีสันพอได้ ภายในกว้างสะอาดนะคะ ห้องเครื่องยังดูดีค่ะทุกท่านตามรูปนี้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ เอกสารมีครบ ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถนัดดูรถกันได้ที่บ้านทุ่ม ตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายค่ะ สนใจเน้นโทรอัปเดตสถานะของรถก่อนนะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริง ไปทดลองขับกันก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเองก็เพียงนำเสนอเบื้องต้นให้รับชมกันเท่านั้น ในวันนี้ขอลาไปก่อนเช่นกัน สวัสดีค่ะ